ฟังทางนี้ฟังทางนี้ พระราชาทรงมีพระราชโองการดังนี้เมื่อขบวนรถม้าของราชกุมารผ่านมาตามถนนทุกคนต้องประดับประดาบ้านเรือนให้สวยงามคนที่มีสิทธิ์ออกมายืนเข้าเฝ้ารับเสด็จจะต้องเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสะสวยสะอาดหมดจดและมีแต่รอยยิ้มคนชราและคนป่วยห้ามออกมาเด็ดขาดถ้าหากบ้านไหนเรือนไหนมีคนประเภทที่ข้าว่านี้ห้ามออกมาเป็นอันขาด
จะไปได้ไหมเนี่ย
ไปไหนล่ะ
ไป ไป ออกมาเข้าบ้านไป
ไม่เห็นมีใครมา
บ้านใครก็ไม่รู้เข้าไปก่อน
ไอ้เจ้าด้วยไปเฮ้ยแม่
เข้าไปเข้าไป หน้าไปสวยไปนั่งอยู่หน้าบ้านอีก ไปเร็ว
ไปไปไปให้หมดให้หมดเร็ว
ไปแล้ว
การไม่ค่อยรับรู้
ไปแล้ว ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ
เย้
ราชกุมารจงเจริญ
เย้
ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ
ราชกุมารจงเจริญ
ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ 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 ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ
ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ ราชกุมารสิทธัตถะจงเจริญ
ชนะ ข้านึกว่าถ้าออกมานอกวังแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะแตกต่างจากในวัง บรรยากาศแห่งความสุขทุกอย่างที่ข้าเห็นในวังนั้นไม่เห็นมีอะไรที่จะพิเศษตรงไหนเลย ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดนี่นะ ไม่ได้มีความแตกต่างเลยจะว่าอย่างนั้นไหมชนะ
ราชกุมารหม่อมฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นอะไรที่แตกต่างไปจากที่พระองค์ทรงเคยเห็นด้วยพะยะค่ะ
ข้าเห็นแล้วก็อดตกใจไม่ได้เหมือนกันนะ บ้านทุกหลัง ประดับประดาอย่างงดงามด้วยดอกไม้สีสันสดใส และพวงมาลาที่เขานำมาถวายเพื่อจะต้อนรับข้า ก็ทำให้ข้านั้นรู้สึกปลาบปลื้มยิ่งนัก ข้าบรรยายไม่ถูกจริงๆเลยวันนี้ข้ามีความสุขมากๆทีเดียว ที่ได้รับการต้อนรับแบบนี้ มันช่างสวยงามทุกๆสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย
เหล่าพสกนิกร ก็ปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระองค์มานานแล้วพะยะค่ะและวันนี้พวกเขาจึงได้แสดงความปลาบปลื้มยินดีโดยการโปรยบุพชาติใส่พระองค์
ราชกุมารสิทธัตถะทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญราชกุมารสิทธัตถะทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ราชกุมารสิทธัตถะทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
เห็นไหมว่า สิทธัตถะได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขมาจนถึงบัดนี้ เขาน่ะยังหนุ่มยังแน่นเขาคิดว่าชีวิตน่ะมีแต่สิ่งสวยงามเท่านั้นเอง ข้าจะทำให้เขาได้เห็นความยากเข็ญ ให้เขาได้เห็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของชีวิตที่เขาเคยคิดว่ามี
ยังไงล่ะท่าน
มนุษย์จะภูมิใจในความหนุ่มแน่นและหน้าตาที่งดงาม สิทธัตถะจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวกับสองสิ่งดังต่อไปนี้ ข้าจะไปปรากฏอยู่ต่อหน้าเขาในร่างของคนชรา แล้วข้าจะทำให้เขาได้รู้ว่าสักวันหนึ่งชีวิตเขาก็ต้องเป็นเช่นนั้นด้วย
งั้นก็แปลว่าท่านตั้งใจจะขัดขวางเขา แต่เขาจะต้องเอาชนะจนได้ล่ะ
ขอโปรดแสดงให้เราดูด้วย
ข้าจะไปเดี๋ยวนี้เลย
ราชกุมารสิทธัตถะทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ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 
ชนะหยุดก่อน ข้าไม่เคยเห็นชายชราแบบนั้นมาก่อนเลย เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
ราชกุมารชายผู้นั้นน่ะก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา ไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกพะยะค่ะ
เจ้าพูดถึง มนุษย์แบบไหนกันนะชนะ เจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ข้าก็เป็นมนุษย์พระบิดาข้าก็เป็นมนุษย์ทุกคนในวังก็เป็นมนุษย์ ผู้คนที่มาเฝ้าโยนดอกไม้ต้อนรับข้าที่มาเฝ้าอย่างมีความสุขก็ล้วนแล้วแต่เป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้น ข้าไม่เคยเห็นมนุษย์คนไหน ที่จะหน้าตาแบบนี้ ข้าไม่เคยเห็นจริงๆเขาคือมนุษย์แบบไหนกันแน่
พะยะค่ะพระองค์ พระองค์ทรงพบเห็นคนแบบนั้นเป็นครั้งแรกพะยะค่ะ
บอกข้ามาสิว่า เขาเป็นมนุษย์ และข้าก็เป็นมนุษย์ และข้าต้องแก่ชราอย่างเขาด้วยอย่างนั้นใช่ไหมชนะ
ทูลราชกุมาร ข้าพระองค์ไม่อยากจะกราบทูลเลยว่าไม่ใช่เพียงราชกุมารหรือข้าพระองค์แต่มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ ล้วนแล้วต้องผ่านวัยเด็กวัยหนุ่มและวัยชรากันท่วนทั่วทุกคนเลยทีเดียวละพะยะค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเรายังหนุ่มแน่นแบบนี้ สุขภาพข้าก็แข็งแรงดีแถมข้าก็ยังดูดีอีกด้วยเป็นไปไม่ได้หรอก
พลังแห่งวัยหนุ่ม ความงามที่เย้ายวนชวนตา เรือนร่างแห่งสังขารของมนุษย์ ไม่อยู่จีรังยั่งยืนหรอก เมื่อเวลาเลยผ่านไปความหนุ่มกำยำก็จะหมด เราจะมีกำลังวังชาลดน้อยถอยลง และแล้วความชราก็จะเข้ามาเยือน และเมื่อนั้นสังขารก็จะเริ่มร่วงโรย สายตาก็จะเริ่มพร่ามัวลำตัวจะงองุ้ม จะต้องอาศัยไม้เท้าเดิน ผมที่เคยดกดำก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง เป็นสีขาวหมดทั้งศีรษะ
ไม่ ไม่ ข้าไม่อาจทนฟังได้อีกต่อไปแล้ว ชนะ รีบพาข้ากลับวังพาข้ากลับวังสิชนะ
เมื่อประสงค์เช่นนั้นก็ได้พะยะค่ะ
พาข้ากลับวัง วันพรุ่งนี้ อะไรจะเป็นความงาม และชีวิตล่ะ วัยชราเป็นพื้นฐานของความไม่เป็นสุข อะไรก็ตามที่จีรังยั่งยืนนั่นคือความงดงาม ความรู้ คือชีวิต ข้าได้เห็นความงดงามในรูปโฉมมานานแล้วแต่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นในรูปของจิตวิญญาณมาก่อนเลย จุดจบช่างเจ็บปวด และก็น่าโศกเศร้ายิ่งนัก ชีวิตที่ข้ามีอยู่นี้ สุดท้ายมันก็ต้องไปสู่ความตายทั้งสิ้น พระเจ้า ข้าไม่อาจ ไม่อาจทนได้อีกต่อไปแล้ว ข้าไม่อาจอยู่แบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว
ราชกุมารเพคะ
เจ้าจงรีบ ยกภาพทั้งหมดในนี้ ออกไปทิ้งให้หมดสิ้นเลย ข้าถูกสะกดด้วยความงามของภาพเหล่านี้ และต้องจองจำตัวเองอยู่ในวังนี้มาหลายปีแล้ว ภาพสวยงามพวกนี้ทำให้ข้ากลัวมันทำให้ข้ากลัวมากเลย ออกไป ออกไป ออกไปพ้นพ้นหน้าข้าไป เอาออกไป
ได้เพคะ
พระนางเพคะ
ใครเหรอ อ้าวเจ้าเองเหรอว่าไงมีอะไรเหรอ
พระนางเพคะสิ่งที่ไม่สมควรเกิดบังเกิดขึ้นแล้วเพคะ
อะไรนะเกิดอะไรขึ้นบอกข้ามาสิ
ข้าเพิ่งได้ข่าวมาว่าตอนที่ราชกุมารเสด็จประพาสในเมืองท่านทรงได้พบกับชายชราโดยที่ไม่ได้คาดหมายเพคะ
อ๋อโอ้ พระเจ้า เหตุการณ์เลวร้ายได้เกิดขึ้นแล้ว โอ้ข้าไม่รู้จริงๆว่าข้าข้าควรจะทำยังไงดี ข้าควรจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ยโส ลูกแม่อย่าร้องไห้เลยนะ
ใจเย็นๆก่อนเถอะลูก
บอกแม่มาสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พระมารดาบอกหม่อมฉันทีมันจะเกิดอะไรขึ้นเพคะ
ไม่มีใครเปลี่ยนดวงชะตาได้ ทุกอย่างล้วนแล้ว แต่อยู่ในหัตถ์ของพระเจ้า ไม่มีอะไรที่น่าวิตกหรอกลูกพ่อเชื่อว่า มันอาจจะมีผลต่อจิตใจของราชกุมารเพียงไม่นานหรอกพ่อจะอธิบายให้เขาฟังเอง พ่อเชื่อว่า เรื่องทุกอย่าง จะต้องผ่านพ้นไปด้วยดี
ข้าไม่เข้าใจ วิถีทางของพระเจ้าเลยจริงๆ
มหาราณี พวกเราเป็นมนุษย์ แต่ด้วยการสวดภาวนา เราสามารถชนะใจพระเจ้าได้ ลูกพ่อ ไม่ต้องทุกข์ใจไปหรอกนะทั้งพ่อและมหาราณี จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ เราจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อผูกใจเขาให้อยู่ในพระราชวังนี้ให้จงได้
ตอนนี้เจ้าไม่ควรจะหวั่นวิตกให้มากนักนะ
ตอนนี้ หม่อมฉันไม่ได้แค่กังวลนะเพคะ แต่หม่อมฉันเริ่มกลัวอนาคตด้วย
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก เจ้าไม่จำเป็นต้องกลัวเลย ธิดาในราชวงศ์กษัตริย์ ต้องมีความกล้าหาญ เรื่องทั้งหมดนี้ปล่อยเป็นธุระของพ่อเอง พ่อจะจัดการให้เจ้าเองไม่ต้องห่วงลูก
พักผ่อนซะเถอะนะลูกนะเราอยู่ทางนี้ จะจัดการเรื่องทุกอย่างให้ลูกเอง จงเชื่อมั่นในองค์มหาราชเถอะนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะกลับมาอีกทีนะลูกนะ พักก่อน
กาลุทายี ข้ากำลังจะบอกเล่าความลับและเรื่องสำคัญให้เจ้าได้รู้เอาไว้ เจ้าจงตั้งใจฟังให้ดี แล้วก็เก็บเอาไปคิดด้วย
มหาราชโปรดจงเชื่อใจกระหม่อม พระองค์ทรงวิตกเรื่องอะไรบอกกระหม่อมได้เลยพะยะค่ะ
เราทำได้ทุกวิถีทางเพื่อให้ราชกุมาร อยู่อย่างมีความสุขที่สุดแต่มันก็ล้มเหลว พฤติกรรมของเขายังไม่เปลี่ยน เราจะหาทางแก้ยังไงกันดีเวลานี้
ทรงทำอะไรพะยะค่ะ
เขายังนอนละเมอ แล้วก็พูดตอนนอนว่า ข้ามาแล้ว ข้ามาแล้ว เขายังนั่งอยู่คนเดียวทีละนานๆ ข้าไม่รู้ว่า อำนาจวิเศษอันใดควบคุมเขาอยู่ จะบอกข้ามาสิ ว่าข้าควรจะทำยังไงดี ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยสิ
มหาราชข้าพระองค์อายุน้อยกว่าถ้าข้าพระองค์ทำเกินกว่าเหตุต้องขออภัยมหาราชด้วย
การุทายี เจ้าก็เหมือนลูกชายข้าคนหนึ่ง ข้ามีความเชื่อมั่นในความเฉลียวฉลาดของเจ้า เจ้าคิดยังไง เจ้าพูดให้ข้าฟังได้เลย
มหาราชชีวิตของมนุษย์มีสี่ขั้นตอนด้วยกันราชกุมาร ทรงใช้ชีวิตวัยเด็กกับการศึกษาเล่าเรียน ในวัยหนุ่ม พระองค์ก็ทรงมีความรักวัยกลางคนทรงวุ่นวายกับเรื่องทรัพย์สมบัติวัยชราพระองค์จะกลายเป็นนักปราชญ์